เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน กำจัดธรรมดำ ยังธรรมขาวให้เจริญ หน้าที่ของเรา เมื่อรู้เช่นนั้นแล้ว จึงมีหน้าที่อยู่ว่า กำจัดธรรมดำ ยังธรรมขาวให้เจริญ แต่วิธีกำจัด กำจัดอย่างไร วิธีกำจัด ต้องกำจัดด้วย เบื้องต้น รักษากาย วาจา ใจของเรา ให้เรียบร้อยดี ไม่มีโทษ ด้วยการรักษาศีล และด้วยการประพฤติ ปฏิบัติกุศลกรรมบททั้ง10เว้นอกุศลกรรมบท นี้เป็นสำคัญ ให้กาย ให้วาจาของเราสงบเสียก่อน ทีนี้ ไอ้ชีวิตที่เราผ่านมา เราทำคละเคล้าปนกันไปหมด ทั้งบุญทั้งบาป ไอ้ส่วนบุญ เราบำเพ็ญบารมีมาเท่าไหร่ก็ตาม แต่เมื่อมีบาปอกุศล เข้ามาสอดมาแทรก มาปิดมาบัง ทำให้เรา เข้าถึงธรรมภาคขาวได้ด้วยยาก เพราะฉะนั้น อุบายวิธีที่จะเอาชนะได้เร็ว อย่างมีประสิทธิภาพ เรารู้จุดอ่อนของธาตุธรรมภาคดำอยู่อย่างหนึ่ง จุดอ่อนนั้นก็คือว่า ธาตุธรรมภาคดำเนี่ย เขาจะมีโอกาสดลจิตดลใจสัตว์ได้ต่อเมื่อ สัตว์นั้นส่งจิตออกไปนอกตัว ไปรับสัมผัสอารมณ์ภายนอก แล้วก็ไปยึดไปติด ยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยตัณหาและทิฏฐิ คือความหลงผิด กิเลสก็สอดแทรกเข้ามา ให้คิดผิด รู้ผิด เห็นผิด ทำผิดอย่างนั้น แล้วก็ส่งผลทับทวีกันอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้น เคล็ดลับสำคัญของเรา ก็คือต้องทำใจให้หยุด หยุดเพื่ออะไร หยุดตั้งแต่กิเลสหยาบ หยุดทำความชั่ว ด้วยกาย ด้วยวาจา ไปจนถึงหยุดที่ใจ พอใจเราหยุดปุ๊บ ถูกศูนย์ถูกส่วนเข้าเมื่อไหร่ หมายความว่า ใจเราไม่ออกนอกตัว ใจเราไม่ออกนอกตัว มันก็ไม่สังขาร ไม่ปรุงแต่ง เมื่อมันไม่สังขาร มันไม่ปรุงแต่ง อวิชชา ก็ทำอะไรไม่ได้ เสมือนหนึ่งว่า โจรมันอยู่รอบบ้านเรา มันมีอยู่รอบๆบ้านเราแหละ แต่เราอยู่กลางบ้าน มันก็เลยไม่เข้ามา มันยังเข้ามาไม่ได้ ในขณะที่มันเข้ามาไม่ได้เนี่ย เราเร่งทำกุศล คุณความดียิ่งยิ่งขึ้นไป คือเมื่อใจเราหยุด กิเลสก็ทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ถูกตัวบุญ คือ 1. กิเลสนิวรณ์หมดไปเป็นเบื้องต้น เมื่อกิเลสนิวรณ์หมดไปเพียงใดแล้ว เราก็ถึงธาตุธรรมที่สะอาดบริสุทธิ์ ที่เป็นธรรมฝ่ายขาว อันนี้เรียกว่า ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานน่ะ ถ้าจะกล่าวรวบยอด เบื้องต้น ท่านให้พิจารณา กิเลสนิวรณ์ในใจของเราเสียก่อน ให้พิจารณาเห็นธรรมในธรรม คือนิวรณ์ห้า แล้วกำจัดกิเลสนิวรณ์เสียก่อน เมื่อกิเลสนิวรณ์หมดไปแล้ว กิเลสอื่นๆ ซึ่งเป็นธรรมภาคดำ เมื่อเราเข้าไปถึงธรรมขาว ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ส่วนหยาบและส่วนละเอียด คือใจ เข้าไปละเอียดเพียงใด เราก็ถึงธรรมขาวมากขึ้นเพียงนั้น หมดทั้งพระไตรปิฎก ที่เราจะศึกษา เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น ประชุมรวมกันอยู่ธาตุธรรมสามฝ่าย ว่าเราจะต้องเรียนรู้ธรรมดำ เรียนรู้ธรรมขาว เรียนรู้ที่มาของธรรมดำและธรรมขาว แล้วพึงมีสติสัมปชัญญะ ทำใจให้หยุดให้นิ่ง เพื่อกำจัดธรรมดำ เพื่อเข้าถึงธรรมขาวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การเข้าถึงด้วยใจ เธอทั้งหลายพึงเข้าใจว่า การเข้าถึงด้วยใจ เมื่อใจหยุดใจนิ่ง เบื้องต้น กิเลสนิวรณ์หมดไป เพราะฉะนั้น ตรงนี้ที่ธรรมะจะเป็นหรือไม่ ให้พึงเข้าใจว่า กิเลสนิวรณ์นี้ มีธรรมภาคขาว ซึ่งเป็นธรรมแข่งกันอยู่ เป็นธรรมคู่แข่งนะ อันนี้ก็จึงเป็นเคล็ดลับ ในการที่จะทำธรรมะให้เป็น ว่านอกจากบุญกุศล ที่เราเคยได้สร้างสมอบรมมาแล้ว ประการที่สำคัญที่สุด เราต้องรู้จักธรรมคู่แข่งของธรรมดำโดยธรรมขาว ธรรมดำที่เรียกว่ากิเลสนิวรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ ฟุ้งซ่านแห่งจิตใจ แล้วก็ความง่วงเหงาซึมเศร้า ไม่กระปี้กระเป๋าแห่งจิต ความลังเลสงสัยในการปฏิบัติธรรม ความหงุดหงิด ความโกรธ ความพยาบาท ไปจนถึงความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ เศร้าใจ โทมนัสทั้งหลาย นี่ก็เป็นธรรมภาคดำ เป็นกิเลสนิวรณ์ และประการสำคัญที่สุดคือ ความยินดี พอใจ ยึดติด ในกามคุณทั้งห้า คือรูป เสียง กลิ่น รส สิ่งสัมผัสทางกาย แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวง นี่มันจะเกิดขึ้น เรารู้ช่องโหว่ของธรรมดำ คือใจอย่าออกนอกตัว นี่ประการที่หนึ่ง ไปยึดไปเกาะอารมณ์ภายนอก ประการที่สอง เราต้องทำธรรมชาติเป็นคู่แข่งกัน เพื่อมาประหารกิเลสนิวรณ์นี้ให้จงได้ คู่แข่งกัน มีอะไรจำไว้นะ นี่แหละ เป็นเครื่องช่วย ต้องยกอารมณ์ขึ้นสู่วิตก วิจารตรึกตรองประคองนิมิตให้ได้ ตรึกนึกให้เห็นดวงแก้วกลมใส ใจอยู่ในกลางดวงที่ใสให้ได้ พยายามเข้า แต่ความพยายามนี้ อย่าบังคับใจนะ ใจบังคับไม่ได้ ยิ่งบังคับละยิ่งไปใหญ่ ยิ่งหงุดหงิดยิ่งไม่ได้ ยิ่งเสียใจ ยิ่งไม่สบายใจ ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้น เคล็ดลับมันมีอยู่ว่า ทำใจสบายๆนึกให้ถึงบุญกุศล ที่เราได้สร้างสมอบรมมา ด้วยทานกุศลก็ดี ศีลกุศลก็ดี ภาวนากุศลก็ดี นี้ก็เป็นธรรมในธรรม เราพิจารณาแล้วอ้อเราทำได้ เราสบายใจ เรากำลังจะทำ เราสบายใจ นี้อันหนึ่ง เมื่อความสบายใจเกิดขึ้น ใจมันเริ่มสงบ เราก็นึกให้เห็น โดยยกอารมณ์ขึ้นสู่วิตกวิจารให้ได้ ด้วยการนึก ให้เห็นนิมิตดวงแก้วกลมใสก่อน ดวงแก้วกลมใสเนี่ย เป็นผลของอาโลกกสิณนะ อาโลกกสิณ กสิณแสงสว่าง แล้วก็เป็นทางนำให้เกิดอุคหานิมิต ไปจนถึงปฏิภาคนิมิต ใจจะได้รวมหยุดเป็นจุดเดียวกันได้ดี แต่ส่วนที่จะถึงอุคหานิมิตเนี่ย มันต้องเป็นบริกรรมนิมิตก่อน คือนึกให้เห็นด้วยใจ จำไว้ อย่าใช้สายตาเนื้อ ข้อนี้สำคัญ อย่าใช้สายตาเนื้อ วิธีไม่ได้ใช้สายตาเนื้อ และวิธีทำให้จิตใจ ไม่ออกนอกตัวทำอย่างไร เหลือบตากลับนิดๆไอ้นี่ก็เป็นเคล็ดลับเหมือนกัน เราเหลือบตากลับนิดๆในขณะที่เราหลับตาลง แต่อย่าลืมตานะมันดูไม่สวย อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติของสัตว์โลก เวลาจะเกิดจะดับ คือตาย จะหลับจะตื่น จิตมันก็จะตกศูนย์ จิตดวงใหม่ด้วยอาการอย่างใหม่ จะปรากฏลอยขึ้นมา มีการเกิดดับเกิดดับ แห่งจิตอยู่อย่างนั้น แต่ว่าจิตดวงเดิมน่ะ มันยังอยู่ไม่ได้ดับไปไหน ถ้าดับก็ต้องตายแน่ แต่อาการของจิตมันแสดงอย่างนั้น ด้วยความปรุงแต่ง ด้วยผลบุญหรือผลบาป นี่มันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ เมื่อเราเหลือบตากลับนิดๆเนี่ย สายตาเนื้อมันไม่ทำงาน มันไม่ไปแย่งงานตาใน ทีนี้ เมื่อเรารวมใจหยุดใจนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย โดยตำแหน่งให้อยู่ตรงนั้นนะ ให้อยู่ตรงนั้นนะ มันถูกกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิมของกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และธรรมในธรรม นั่นแหละ เป็นที่ตั้งของกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และธรรมในธรรมตรงนั้น สติปัฏฐานสี่อยู่ตรงนั้น ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆไปเลย จนถึงนิพพานโน่นน่ะตรงนั้นแหละ เพราะเมื่อใจหยุดตรงนั้นได้ มันจะถูกธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ และก็กลางของกลางธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์น่ะ เมื่อเราหยุดนิ่งเข้าไปตรงนั้นแล้วเนี่ย มันจะถึงคุณธรรมขั้นที่สอง เป็นความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเราเรียกว่า ศีลบริสุทธิ์ ศีลบริสุทธิ์เนี่ย ความจริง ถ้าพูดกันธรรมดาเปลือกนอก มันหมายเอาการสำรวมระวังกาย วาจา แต่เมื่อละเอียดเข้าไปแล้ว เราหมายถึง ใจที่บริสุทธิ์ด้วยเจตนาความคิดอ่าน ทีนี้ เมื่อใจมันหยุดนิ่ง กิเลสนิวรณ์หมดไป ใจมันก็บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เมื่อใจบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น กาย วาจา ของกายตั้งแต่มนุษย์หยาบ ไปจนถึงมนุษย์ละเอียด มันก็บริสุทธิ์ ศีลก็บริสุทธิ์ ด้วยอาการอย่างนั้น นี่ก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน และผู้ที่ปฏิบัติถึงธรรมกายแล้ว อาจจะพิจารณา และควรจะมีสติพิจารณาศีลของเรา ในแต่ละวันละวัน และแต่ละครั้งละครั้ง แต่ว่าพึงดูเขาเราเป็นสำคัญ ของคนอื่นอย่าไปสน อย่าไปสนใจ ดูตัวเรา ถ้าเมื่อไหร่เราเผลอสติไป แล้วคราวหลังนึกได้ เรามาตรวจดู อ้อ ศีลเราไม่บริสุทธิ์ ใจมันไม่บริสุทธิ์ มันอยู่ตรงนั้น ดูกันตรงนั้น นี่ ศีลบริสุทธิ์ ถ้าเราประคองดวงศีลนี้ไว้ กาย วาจา และใจเป็นอันบริสุทธิ์เนี่ย เป็นคุณธรรมภายในที่เรียกว่า ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นธรรมฝ่ายขาว ซึ่งมีสภาวะเป็นเครื่องกำจัดธาตุธรรมฝ่ายดำ เข้าใจนะ เทศนาธรรมหัวข้อ เคล็ดลับความเข้าใจในการปฏิบัติ ของพระเทพญาณมงคล เสริมชัย ชยมังคโล หลวงป๋า ปฐมเจ้าอาวาส วัดหลวงพ่อสด ธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรี ขอขอบคุณ Facebook อมตะวัชรวจีหลวงป๋า ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลธรรมะ ของครูบาอาจารย์ มาเผยแผ่ให้แก่ญาติธรรม และผู้สนใจทุกท่าน ได้รับรู้ รับฟังมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สาธุอนุโมทามิ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ